พูดแต่เรื่องนี้ไม่ลืม
สำบายดีพี่น้อง พ้อกันนี่แหละคือเก่าเหมือนเดิม
เดี๋ยวจะพูดให้ฟังพ่อมอด
โอ้ อันนี้ของบอสโจ
จะพ้อกันมื้อแลง แล้วก็มาเล่นนี่ล่ะ โอ้ย นี่ล่ะเฒ่า เราคาไทแขกอยู่นั่นล่ะ อ้ายเราคาไทแขก ไทแขกบักหลาย เจ้าไปถามเพิ่นเล่นหนังนำกันแหม อ้ายเราคาไทแขก ไปเบิ่ง พาพี่น้องไปเบิ่งเปียงทีมเล่นหนัง
หนังหยัง
เสียเพิ่นใส่เสื้อมาพร้อม
เสื้อหยัง ผมจะกล้าเล่นไหมวันเนี้ย
เสียหนังเล่นหนัง
ครับพี่ ผมจะกล้าเล่นไหมวันนี้ เป็นไรล่ะ เจ้าของมุกเข้ามา
อะไร
เจ้าของมุกอะ
ที่เจ้าเล่นอยู่ทุกวันน่ะ
อุ้ยหี อุ้ยอะไรนี่ นี่ นี่ นี่
โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยายจุ๋ยโคราช
นี่นะ โอ้ ได้เคยได้ยินแต่ชื่อ เพิ่งจะเห็นหน้าตัวจริง จริงตัวเป็นๆ ตัวสด
ๆ ตัวจริง
ๆ ตัวจริงก็เหมือนตัวแท้อยู่แน่นอนครับ
เนาะ
มันมีตัวปลอมด้วยนี่
นี่ตัว นี่เด้ตัวปลอมมันแอบอ้างทุกวัน
พี่หม่ำร้านนี้อร่อยนะ ผมคัดที่ดีที่สุดเลย
ร้านไหน
ช่องสามหมอไม่ได้เอานะ เรามีอีกร้านหนึ่ง
ร้านไหนอีก
ร้านอยู่ข้างใน ของพี่เนื้อสองเนาะ
โอ้ เพิ่นซื้อของ
เนื้อนี่สีนี่นะพี่
เพิ่นซื้อของมาฝากกัน
สีแดง
เป็นหม่ำ
เพราะพี่เขาฝากซื้อ
อ๋อ เพิ่นได้หม่ำมาฝากกันพี่น้อง มาฮอดแจ้งบ่เมื่อคืน
คืนนี่นะ
จอดนอนอยู่ปั๊ม
โอ้ย อันนี้ก็เนื้อ เขาใส่รวมกันมาเลย อ่ะ เนี่ยของพี่แมว
มันหลายจะได้คือจกหน้าจกหลังอยู่เลย
หลายเจ้า
บ่ แบ่งบ่ถูก
ชักออกมาทีละหน่อย ชักออกมาทีละหน่อย
แบ่งไม่ถูก
หลายเจ้า ก็เลยงง หาถุงใส่
วันอันมันแล้ว อันอยู่สามหมอก็แล้วแตลาดเด้
แต่ว่าอันนี้แซ่บอีหลี อยู่ใกล้ๆบ้านเฮา เขาเอิ้นหม่ำใหญ่น้อย
อยู่หม่องไหน
เดี๋ยวโตกินโตจะฮู้ดอก อยู่บ้านหนองคัน ห่างจากบ้านเฮาประมาณ 3 กิโล
บ้านหนองคันแต่กี้ต้นสำสายหลายเดือนบ่
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
ต้นสำสายอยู่ข้างทาง บ้าน
บ้านคันจื้อ ยังไม่ได้ไปหรอกเนาะ
เอ้า
คันจื้อบ่ผิดนี่ จักแม่นหยังเดให้กัน ผู้เดมือก็เอาเดเอาสามเทื่อแล้ว
ผู้หนึ่งก็ยื่น เออ เขาเอิ้นว่ามุก
เสียยึกน่ะ เสียยึก
เสีย
สองทีแล้วไม่ได้เอาสักที จะเอาไง
โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องสนิทครับ
เอาฉันเพิ่งได้นาทีเดียวเอง
ไลฟ์สดกลุ่มออนไลน์นะครับ มื้ออื่นละได้นี่ วันที่ 2 ถึงวันที่ 10 เมษายนครับ
เฮาไปอาบน้ำใส่อาบน้ำหนองบ่นี่
นี่ห้องน้ำมีข้างหลังไง
เออ ไปอาบน้ำอยู่นี่
เสื้อเขาซื้อมาฝาก
ก็สิบ่ได้ไว้นี่คือเก่าติ จังได๋เฮ้ย
ไว้หั่น ถือไว้หั่นละ
ซอยจุเฮามื้อแลง
แม่นบ่
นี่ดิ เจ้าฟัวมาส่งอยู่นี่ เนื้อมาซอยจุ
โอ้ ลืมบอกพี่น้องว่าศิลปินรับเชิญเฮามีวันที่ 2 วันที่ 3
มีคำมอด พรคุณเดช
แม่น คำมอดนี่ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 9
ไม่ คำมอดก็จะวันที่ 1 ก็จะคำมอด วันที่ 2 คำมอด วันที่ 3 คำมอด
วันที่ 4
วันที่ 4 เป็นคำม่วน
วันที่ 5 ก็ถึง 10 ครับ
เออ
แต่ว่าวันที่ 2 3 ครับเนาะ
ไป
อย่าฟ้าว ทำไม
อยากมันยังเลยนี่ก็ได้
เอ้ย ยาว เนี่ย
ทำงานอาบเหงื่อ
ใส่เสื้อผู้แทนแฟนยังบ่มี
มันเป็นคนเก็บไปเอาไปมาเขาจับมาเล่นหนังเฉย
เนี่ย
แล้วเป็นตัวเด่นด้วยนะไอเนี่ย
เลยดังเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ข้อยเล่นเสร็จแล้วข้อยก็มาอยู่นี่ ทางเรื่อง
ท่านออกโรงยัง อ๋อ กดผิดหวิดตาย คำมอดเป็นพระเอกนี่
ก็บ่รู้อ่ะ มันสุด
คือได้อยู่หน้าหมู่ซั่นดอก
จักแล้ว
เอาหนังออกโรงยัง
ยังครับ
ยัง กำลังตัด
หนังจะเข้าตุลา
ก็เลย เออ ก็เลยมาอยู่ตั้งนี่
ตุลาก็พฤศจิกาก็ต่อด้วยหนังสาวน้อย
หนังสาวน้อย
หนังสาวน้อยจะออก ยังไม่ถ่าย ยังไม่ถ่าย แต่ว่าจะออกโรงเดือนพฤศจิกากำหนดออก แต่หนังยังไม่ได้ถ่ายนะ
กำหนดออกพฤศจิกา แต่ว่า
ครับ
กำลังจะเดินกล้อง
พฤษภา
เดินกล้องพฤษภา
พฤษภาจะเดินกล้อง สาวน้อยสร้างเอง
ครับ ชื่อเรื่องอะไรครับ
บอกไม่ได้ ยังบอกไม่ได้
ยังบอกไม่ได้
เออ
จุ อย่าปาก
ยังบอกไม่ได้ แต่ว่าบอกว่าสนุก เป็นหนังอีสาน หนังแนวอินดี้ แนวอีสานสนุก
เร็วๆ นี้ เรื่องนี้ มีหนังของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
ครับ แต่ยังไม่บอกชื่อ
บอกยังไม่ได้
ชื่อเรื่องอะไรยังไม่บอก
แต่ว่าเรารู้เรื่องแล้วล่ะ เออ วันนั้นก็ไปคุยกัน
กำหนดคลอดวันไหนเนี่ย คลอดทุกวัน
ยังไม่ใหญ่เท่าฉันหรอก ฉันเก็บสะสมมานี่หลายปีแล้ว
คลอดตอนสายๆ คลอดวันละนิดละหน่อย
ยิ่งคลอดมันยิ่งโต อากาศเริ่มอบอ้าวพี่น้อง
เดี๋ยวสูบบุหรี่ก่อน
อากาศเริ่มอบอ้าว หิวน้ำกินน้ำแล้วบ่เป็นไหม
เป็นจังได๋บัดนี้
ไปกินอยู่เพราะปานนี้แหละ ท้องตีออก ตีออกอยู่นี่ น้ำแซ่เท่าไรก็กินกินเข้าไปจนว่า
ผู้ใดเอามาให้นี่
ท้องพง นี่เด้เจ้าฟูนเมื่อกี้นี่นั่งอยู่ในไอ้ซีแกกลับแล้วตอนเย็นก็นั่งอยู่นี่วันหนึ่งอะแหมแกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับอยู่ดีดิ
บ่ เอาสติกเกอร์ติดตรง้นี้เด้อ
โอ เนื้อสวยด้วย
เออ
ติดอะไร
ติดสติกเกอร์นี่รถบรรทุกความม่วน
รถบรรทุกความมวล
อืม
มั่วละมั่วละ
เขียนว่ารถบรรทุกความม่วน
เขียนเสียไทย
รถขนเงินมันเลย เขาปนให้กัน
รถบรรทุกความม่วน
เอาจอดไว้พุ่นดิเย้
ความม่วนเพชรบ้านแพง
จอดไว้นั่นเลยนะ
ว้ายกายเขียนแล้ว
จอดไว้ตรงนั้นเลยติ
เขียนชื่อติดเขา
เดี๋ยวเขารู้
ยิง
เวลา
ตัวอีก
เรียกของแรงเขาเห็น
เต้าน่ะ เอา เอา
อืม
เอา
จักเอิ่นกันอีหยังมานำกัน
เต้าน่ะ เต้า
จูดมันวะเนี่ย
พุ่น
เต้าเต้าโมโม
พุ่น
ถ้านั่นเต้าก็เต้า
ไปไม่เท่าน้ำก้นมันทำไม เฮ้ย
เดี๋ยวพี่
มีอยู่นี่อยู่บ่
เดินกับบ้านแมงกระตกต้นไม้
ถ่าย
ส่งโรงพยาบาลมหาราช
ไปหาแม่ติ่งให้แม่ติ่งถ่ายให้
ตกวันนี้ร้อนเหยียบ
มานี่เนี่ย
คันเขาคู่กันเราจะหาแต่มองไป
เสียยุทธ
เป็นอะไรเนี่ยเป็นหมาล่า
มาล่าครับ พี่แมวเอามาฝาก
ขอบคุณครับ
ไม่ได้ใส่พริกเยอะกลัวเผ็ด
อืม
อร่อย ซื้อจากไหนเนี่ย
มาล่าของอังเปาอีหยังก่อน ของอังเปาเลยนะมาจากสูตรมาจากเรา
หลังเดอะมอลล์โคราช
หืม อีหยังก่อนสูตรของอังเปาไหม อีหยังก่อนเฮ้ย ของอังเปาไม่ยังก่อน
อิหยัง
มาล่าเนี่ยไหมของอังเปาคืออะไรนะ
อ๋อของอังเปาก็เฮ็ดแบบนี้กัน
ไม่แต่เป็นสูตรลาว สูตรลาวเขาจะเรียกไม่เขาไม่ได้เรียกมาล่า แต่เป็นกลิ่นเดียวกัน
กับหมาล่า
แบบเดียวกันแต่เรียกอีกชื่อนึง
ครับ
เรียกเขาเรียกว่าอะไร
อย่างว่าเงินอังเปาไปใส่นะ
ซีนดาด
เจ้าสูตรมาจากลาว
ซีนดาดนะ
ไฟบานลงแล้วจ้ะเอาคลิปนี้ไปสมีสักคนไปเราพอกันไปคลิปหน้าคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
สบายดีครับสวัสดีครับ อันนี้ก็ใส่ ชุด ใส่ชุด